ทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ยเคยคิดแต่แรกไหมว่าไอ้ธุรกิจเนี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเป็น active income ของเราหรือว่าเป็น passive income ของเรา แต่ถ้าเราใช้ Data เราอาจจะเหลือแค่การตัดสินใจแต่ไม่ใช้ความรู้สึก คนก็พร้อม provide data ธุรกิจที่มันขายไม่ได้เนี่ยคือไม่มีคนลงทุนก็คือธุรกิจที่ไม่มีระบบอะ
การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความยั่งยืน ถ้าพี่เอไปอยู่อันบนนั่นน่ะนั่นหมายถึงว่าตอนนี้บริษัททำงานแล้วกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน
คุณต้องเปลี่ยนสินค้าของคุณให้เป็นอนาคตให้ได้ สิ่งที่คุณต้องการ call to the point ต้องชี้ให้เขาเห็นเลยว่า ขอเงิน 5 ล้านเพื่อไปทำอะไร